นี่นะกำลังจะมาขุดมันม่วง เดี๋ยวนะ หัวใหญ่นะ เออ นี่ขั้วเขานะ ขั้วก็ตัดฝังดินต่อนะ พรวนดินใหม่แล้วฝัง นี่ หัวเขา หัวเขาพูนขึ้นมาเลยนะ อันนี้รู้สึกจะสอง สองปีได้แล้วมั้งใช่ไหมแม่ ที่ไม่ได้ขุดเลยอ่ะ เนี่ย หัวใหญ่เห็นไหม เนี่ย หัวเขาเนี่ยนะ เนี่ย ทั้งนั้นเลยครับ ปลูกไว้ในดินก็ได้กินนะ ปลูกง่าย เพราะเขาปีนนี้ให้ปีนต้นสัก ให้ปีนต้นสักขึ้นไป นี่เขาปีนกับไอ้ภูด่างนั่นแหละ เนี่ย ยอดเขานี่ พอถึงฤดูเขาเขาก็จะ ใบเขาจะเหี่ยวหมด จะทิ้งใบหมด ก็หัวก็จะเก็บตอนหน้านี้แหละ หน้าหนาว นี่นะ หัวใหญ่นะ เนี่ย หัวนี้ใหญ่นะเนี่ย เพิ่ง เพิ่งมาปี ปีที่ผ่านมาเนี่ย คือถ้าหัวเก่า เรายังไม่ เราถ้าเราไม่กินอ่ะ อันนี้ผมเด็ดมา หัวเก่าเนี่ย ถ้าเราไม่กินมันจะฝ่อเห็นไหม เราก็ต้องเอามากินนะ เนี่ย อันนี้ฝ่อไปแล้วเห็นไหม มันจะค่อยๆรีบอ่ะ เนี่ย อันนี้รีบไปแล้ว คือเราไม่กินมันจะฝ่อ มันไม่ได้ว่า ยิ่งทิ้งไว้หลายๆปีมันยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมานะ ไม่นะครับ หัวเก่ามันจะเริ่มแบนฝ่ออย่างเงี้ย เนี่ย นี่เราไม่กินไม่ได้กินเลยทิ้งไว้นาน นี่คือหัวใหม่ หัวใหม่เขาก็จะงอกมาเรื่อย ถ้าหัวเก่าจริงเราตัดกินอ่ะ ตัดได้อีกเรื่อย ตัดไปเถอะ แล้วเหลือขั้วเขาเอาไปฝังดินใหม่ ขั้วเก่าเขาไปฝังดินแล้วมันก็จะขึ้นกอใหม่ นะครับ ได้มาแล้ว โอ้โห บอกเลยว่า สองวันอ่ะ สองถึงสามวันแหละ แทนขนมได้เลย ผมมาต้มน้ำตาลใส่มะพร้าว แล้วยัง อันนี้กอเดียวนะ ผมปลูกไว้หลายกอ นู่นกอนู้นอีกยังไม่ได้ขุด แล้วกอข้างหลังนู้นอีกนะ เนี่ย นี่ยังเหลืออีกหลายหัว โอ้บอกเลยว่าไม่อดอะนะ มีเรามีมันปลูกมันไว้ไม่อด มันม่วง เนี่ย แล้วอย่าลืมเหลือเง่าเขาไว้ ต่อไป อันนี้ผมดึงปีกมันออกมา เง่าเขายังอยู่ ตรงเนี้ยปลูก เอาตรงไหนปลูกก็ไม่ขึ้นนะเนี่ย ต้องกิน เอาไว้กินเนี่ย เขาจะมี เขาจะมีปีกออกมาเนี่ย อีกหลายอันเลย อันนี้ปีที่แล้วไม่ได้กินมันเลยเลยรีบลงใช่ไหมเนี่ย แต่ แต่ตรงนี้ยังกินได้นะนะ นี่ อันนี้ปีก เนี่ย มันจะมีเง่าใช่ไหม ถ้าเราไปขุดมาเนี่ย แนะนำ ถ้าคนคนเขาจะรู้ว่า บางคนไม่รู้ไง ตัด ตัดเง่าเอา เอาฝังดิน ถ้า ถ้าคนที่เอาทั้งหมดเนี่ย จะเอาไปกินทั้งหมดเลยในวันเดียวแบบกิน กินทั้งหมู่บ้านอย่างเงี้ย นะ ก็อย่าลืมเอาเอาเง่าเขาฝังดินด้วย เขาจะแตกปีกออกมาใหม่ ทำดินปรุงดินให้เขาใหม่ก็ดี ผมคิดจะทำอยู่เนี่ย เนี่ย อันนี้ไม่ได้กินเลยมันก็ จะ จะออกฝ่ออย่างนี้นะ อันนี้ก็ฝ่อ เนี่ย นี่ฝ่อไปอีกอันหนึ่งเห็นไหม เพราะปีที่ปีก่อนไม่ได้กินนะ นี่นี่ เขาแตกมาเรื่อยเนี่ย เนี่ยข้างในเนี่ยนี่กินได้ทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ย มีเงาเขาอยู่นี่ นี่นี่ หัวเขาทั้งนั้นอ่ะ โอเค ปอกเปลือกแล้วก็ ล้างพอสะเด็ดน้ำนะ ล้างเอาสิ่งสกปรกออกพอนะครับส่วนเมือกนี่ไม่ต้องกังวลนะ มันมีวิธีอ่าเดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับ กระดาษทิชชู่ชุบน้ำมันพืชเก่า นะจะจุดติดง่าย นะสูตรนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ติดก็คือ แทบจะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเพราะว่าที่จุดมาไม่ นับครั้งได้เลยว่า ต้องจุดครั้งที่สองเนี่ยนับครั้งได้เลย ว่าไม่ค่อยมีนะครับ ใช้ฟืนแบบนี้ดีนะครับ มัน ไม่ต้องเปลืองแก๊สไม่ต้องเปลืองเงินเพราะกิ่งไม้เราอะ หาได้ง่ายๆเลยว่าปลูก กระถิน ปลูกขี้เหล็กปลูก ต้นคูนนะครับจะได้กิ่งไม้แบบนี้เยอะแยะเลย ได้มาทำเป็น ฟืนเป็นเชื้อเพลิงในกำลังนึ่งมันอยู่ นี่แป๊บเดียวไฟแรงนะเดือดแล้ว เสียงน้ำเดือดแล้ว เนี่ยนะนึ่งมันนะ อ่าเดี๋ยวเปิดให้ดู ไอไอกำลังขึ้นมา ก็ไว้สักพักนึง แล้วเดี๋ยวเมือกมันจะหายไปนะพอมันสุกแล้วเมือกเมือกจะไม่มีแล้ว ก็ ต้มจนเดือดจนน่าจะสุกแล้วนะครับ วิธีทดสอบว่าสุกไหม เอาส้อมลองจิ้มดู สูตรที่แม่ผมใช้นะครับ นี่ สุกแล้วนะครับ ขออนุญาตนะแตะสักหน่อย เนี่ยเมือกหรือมันมันจะ ไม่มี ถ้าสุกแล้วมันจะไม่มีเมือกแล้วเราค่อยเอาเอาไป เนี่ย ค่อยเอาไปไปต้มต้มน้ำตาลนะ ขั้นตอนต่อไปผมเอาไปต้มนะครับ นะครับเสร็จแล้วเราก็หั่นมันเป็นชิ้นๆแล้วเอามาต้ม กับน้ำนะครับ ตอนนี้ต้มกับน้ำเปล่าก่อนอันนี้ครึ่งเดียวนะ อีกครึ่งหนึ่ง แม่เขาให้แม่เขาเอาไปทำ ไอ้ต้มมันต้มกะทิมัน มันเชื่อมมันเกล็ดหิมะอะไรเขาน่ะเขาทำหลายอย่างมันเยอะนะเนี่ย ที่ผมต้มหม้อหม้อหนึ่ง ขนาดแบ่งครึ่งแล้วเนี่ยยังเยอะเลยไหมเยอะมากเลยมันอ่ะ นะ จากซีกเดียวนะ มันตีน มันเท้าเสือมันม่วงอ่ะ มันมือเสือม่วงเออ นั่นแหละเยอะมากโอ้คุ้มเลยครับ โอเค ก็พอเอาไปนึ่งแล้วยางเมือกมันจะหายไปเลยไหมแล้วนี่ก็หั่นเป็นชิ้นๆเนาะแล้วเอามาต้มโอเคครับ นี่ก็เดือดแล้วผมจะใส่ น้ำมะพร้าวลงไปนะ นี่ครับ เออใส่น้ำมะพร้าวไปแล้ว นี่นะ นี่ครับใส่เนื้อมะพร้าวไปแล้วนะครับน้ำมะพร้าวก็ใส่ไปแล้ว เพิ่มความหอม ก็ เดี๋ยวใส่ เดือดกว่านี้หน่อยใส่น้ำตาลแดง ผมจะเน้นแบบไม่หวานมากนะครับกินเป็นสแน็คแบบ แก้หิวได้ด้วยโอเคครับ นี่เกลือนะครับ ใส่เกลือประมาณนี้ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลแดง น้ำตาลแดงก็หลายช้อนหน่อยนะ อันนี้มันช้อนเล็กอะ่ะ ก็ ผมคำนวณดูแล้วใส่ สิบห้าช้อน ก็จะออก หวานหวานธรรมชาติ อืม ก็ใกล้จะสุกแล้วนะ ใส่น้ำตาลแดงก็สีก็จะออกแดงๆแบบนี้นะครับ ตอนแรก ตอนที่ยังไม่ใส่เป็นมันจะเป็นออกสีม่วงๆจากมันม่วงนะ อ่า สีประมาณนี้นี่กำลังเดือด นี่ใกล้ได้ใกล้จะได้กินละ ก็เร่งเร่งไฟหน่อยก็ ใช้พัดลม เป่าข้างล่างเร่งไฟให้แรงนิดนึงนะ เดือดปุดๆเลยครับ
จรเพื่อไม่ให้รถติดขัดแล้วก็ป้องกันอุบัติเหตุด้วยนะคะ วันนี้อุณหภูมิที่ยอดดอยอินทนนท์อยู่ที่ แปด องศาเซลเซียส ที่จุดชมวิวกิ่วแม่ปาน สิบ องศาเซลเซียสค่ะ และที่ทำการอุทยาน สิบสี่ องศาค่ะ บรรยากาศนะคะ ก็ค่อนข้างจะมีสภาพอากาศที่ปิดหมอกลงหนา นักท่องเที่ยวที่ไปยังจุดชมวิวกิ่วแม่ปาน ไม่สามารถมองเห็นทะเลหมอกและแสงแรกได้ แต่หลายคนก็ยังตื่นเต้นดีใจอยู่ดีค่ะ ที่พวกเขาได้สัมผัสลมหนาว และสายหมอกที่ปกคลุมบนยอดดอย ด้านอุทยานแห่งชาติภูเรือจังหวัดเลยนะคะ ช่วงวันหยุดติดต่อกันหลายวันมีนักท่องเที่ยวมากกว่า หนึ่งพัน คน เดินทางขึ้นกันตั้งแต่เช้ามืด ไปเที่ยวบนยอดภูเรือสัมผัสอากาศหนาว ไปชมพระอาทิตย์ขึ้นและทะเลหมอกในตอนเช้าๆนะคะ ทางอุทยานแห่งชาติภูเรือบอกนะคะว่าในช่วงวันหยุดหลายวัน ทางอุทยานแห่งชาติภูเรือได้เตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ในการต้อนรับนักท่องเที่ยว ที่จะมาถึงค่ะ เชิญชวนให้นักท่องเที่ยว ที่ไม่แรงมากนักค่ะทำให้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็จะกระจายระบายไปบนท้องฟ้าได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคะ เกิดเป็นปัญหาฝุ่นในหลายพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดขนาดใหญ่ค่ะ ล่าสุดนะคะทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะได้สั่งการให้กรมฝนหลวงและ
ซึ่งเราก็เชื่อว่าการที่เราทำเพื่อให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนดีขึ้นด้วยอากาศบริสุทธิ์
ชิมเนื้อ มันก่อน
แล้วก็ลดผลกระทบต่อสุขภาพเนี่ยค่ะมันมีค่ามากกว่า เงินที่จะลงทุนไปในเรื่องของน้ำแข็งแห้งหรือว่าสารที่จะต้องใช้ต่างๆ
อืม มันมันจะ ออกหนึบ
รวมทั้งค่าใช้จ่ายในการขึ้นบิน
นอกจากภารกิจของกรมฝนหลวงที่มาสู่การร่วมแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กระทรวงเกษตรยังสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน สร้างแรงจูงใจเกษตรกรลดการเผาพืชผลผลิตทางการเกษตร เช่นให้ราคาผลผลิตที่ไม่ผ่านการเผาในราคาสูงขึ้น
มันหวานเค็มกำลังดีนะ
สนับสนุนอุปกรณ์ในการเก็บเกี่ยว
ไอ้สูตรที่ใส่ประมาณเนี้ย
ขณะเดียวกันยังพูดคุยกับหลายหน่วยงานเพื่อประสานกับประเทศเพื่อนบ้านในการลดฝุ่นหมอกควันข้ามแดน
ถ้าเกิดไม่ใส่นมเนี่ย มันจะเค็มไปนิด ผมคิดว่ามันเค็มไปนะ มันจะเค็มโดดขึ้นมาแต่ถ้าพอใส่นม
ณัฐนันทินีโยธินทีมข่าวสังคม ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก
ไอ้
รายงาน
เขาเรียกนมอะไร
และช่วงนี้นะคะ อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะร่วมบริจาคโลหิตกับสภากาชาดไทยค่ะ
นม นมถั่วเหลืองอ่ะ มันจะมีกลิ่นหอมนมถั่วเหลืองอ่ะ อันนี้ไม่ได้ไม่ ผมว่าสูตรสูตรนี้ก็โอเคนะ
สวัสดีค่ะติดตามในโอกาสดีเพื่อร่วมทำบุญ
ที่ไม่ใช่สูตรกะทิอ่ะ
โดยทางเครือเจริญโภคภัณฑ์จัดกิจกรรมทำความดีด้วยการบริจาคโลหิตกับสภากาชาดไทย ในวันพุธและวันพฤหัสบดีที่
อืม
สิบเอ็ด และ สิบสอง ธันวาคมนี้ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง
จะหอมนม
สิบห้า นาฬิกา ณ ชั้น สิบเอ็ด อาคาร ซี พี ทาวเวอร์ ถนนสีลม ขอเชิญชวนประชาชนที่สนใจ และมีความพร้อมในการบริจาคโลหิตมาร่วมกันส่งต่อการให้ไม่สิ้นสุดนะคะ
อันนี้ ชิ้นมะพร้าว
ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะสำหรับการร่วมบริจาคโลหิตกับ
เนื้อมันแน่นเลยเนาะ
ไทยนะคะ ส่วนในช่วงนี้ค่ะเราไปพักกันสักครู่ก่อนนะคะกลับมาช่วงหน้าติดตาม
เนื้อมันหนึบๆครับ ไอ้มัน มันมือเสือ
เรื่องที่สังคมกำลังให้ความสนใจค่ะ
ม่วง
กรณีการเสียชีวิตของนักร้องสาวนะคะที่
อันนี้มีกลิ่นหอมของ
ก็เบื้องต้นเนี่ยเชื่อกันว่าอาจจะเกิดเกิดขึ้นจากการไปรับบริการนวดนะคะจนทำให้เป็นสาเหตุของการเสียชีวิต
มะพร้าวด้วยเนาะ อืม
แต่ว่าล่าสุดนะคะ
อ่ะ
มีการยืนยันออกมาจากทางนายแพทย์สาธารณสุขที่จังหวัดอุดรธานี ยืนยันว่าผลของการตรวจไม่พบว่ากระดูกคอหักหรือเคลื่อนจนเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตได้นะคะ
อืม
เดี๋ยวสักครู่ค่ะ เรากลับมาติดตามเรื่องนี้เพิ่มเติมกันค่ะ
ใครที่กำลัง ลด อาหารเย็น เหมือนผมเนี่ย กินแบบนี้ได้เลยนะ คือไม่กินข้าวเย็นอ่ะ แต่ มันจะน้อยลงอะ ปกติกินข้าวก็ต้องกินขนมด้วยใช่ไหมอันนี้เราเหลือกิน กินขนมแบบนี้อย่างเดียว คือตั้งใจจะกินแต่มื้อเช้ากับกลางวัน มื้อเย็นไม่กิน
จริงๆแล้วการนวด
เป็นสแน็คได้นะเนี่ย ก้างปลาย่าง
อันตรายต่อร่างกายจนถึงขั้นทำให้เสียชีวิตได้จริงหรือไม่นะคะ
มันจะกรอบ
เพราะว่าเป็นกรณีตัวอย่างของนักร้องสาว
ๆย่างอบอ่ะ
ค่ะที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยโพสต์ข้อความลงในโลกออนไลน์ด้วยนะคะถึงอาการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้น แล้วก็ยืนยันว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการไปรับการนวดแต่ถูกคอแล้วหลังจาก
ตอนย่างใช่ไหม เราเอาฝาปิดอ่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราพยายามไปหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะไปสอบถามจากทางนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติมด้วยว่าจริงๆแล้วการนวดในลักษณะการนวดแบบบีบคอ
เอาฝาหม้อปิด
ถือเป็นการนวดที่มีความเสี่ยงนะคะเพราะว่า
มันจะอบ ย่างไฟอ่อน
ในจุดที่เชื่อมกับคอเนี่ยมันมีความเป็นอันตรายต่อร่างกายเพราะว่าคอเป็นจุดที่เชื่อมกับอวัยวะส่วนล่างของร่างกายแล้วก็ยังเป็นทางผ่านของไขสันหลังด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า
ๆแล้วมันจะกรอบไม่ไม่ต้องทอด มันมีน้ำมันออกมาเองจาก ในก้าง อย่างนี้น้ำมันน้อยด้วย
ให้เกิดการเคลื่อน
ไม่อมน้ำมันด้วย
อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายจนอาจจะนำมาซึ่งการเป็นอัมพาตของร่างกายได้เหมือนกันนะคะแต่ทีนี้เรื่องของสาเหตุการเสียชีวิตของนักร้องสาวรายนี้นะคะมีคำยืนยันออกมาจากทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่ได้รับการรายงานจากการชันสูตรการตรวจสอบของทางแพทย์สาธารณสุข
มันจะกรอบแห้งๆ กรอบหมดเลยอ่ะกรอบ
ยืนยันว่าจากการตรวจสอบนะคะว่าไม่พบว่ามีอาการลักษณะของกระดูกคอหักหรือว่ากระดูกคอเคลื่อนสำหรับนักร้องสาวที่เสียชีวิตรายนี้นะคะแล้วก็จากการไปตรวจสอบร้านนวดก็พบว่าเป็นร้านนวดที่ขออนุญาตถูกต้องแล้วก็พนักงานเองก็ผ่านการนวดอบรมนวดเพื่อสุขภาพอย่างถูกต้องด้วยเช่นเดียวกันค่ะเรื่องนี้ทางนายแพทย์สมชายโชติปิยวัฒน์เวลานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีแถลงข่าวชี้แจงค่ะถึงการเสียชีวิตของนักร้องหญิงนะคะหลังจากที่คือสามเดือนก่อนหน้านี้ค่ะเธอไปนวดที่ร้านนวดอยู่ริมหนองประจักษ์ศิลปะ